ตื่นขึ้นมาไม่มีเรื่องอะไรหรอก คิดแต่เรื่องกิน วันนี้จะกินอะไรเมื่อวานหมักไก่ไว้หวังว่าจะทอด แล้วก็เอามากินกับสลัดผัก นะครับ แต่ว่าวันนี้ตื่นขึ้นมาเปลี่ยนใจอยากจะกินน้ำนะฮะก็ทำเป็น ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กน้ำ นะไก่ตุ๋น นี่นะครับ ไก่ที่หมักเอาไว้มีอะไรกระเทียมลืมกระเทียมไปอย่างหนึ่งกระเทียมพริกไทยดำรากผักชีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บเนี่ยหมักเอาไว้น่ากว่าจะรสชาติฉ่ำอร่อยเลยทีเดียว นะครับ ก็ต้มไปทั้งหมดนี่เลย เสียดายน้ำ นะเพิ่มโป้ยกั๊กเข้าไปแล้วก็เพิ่ม อะไรล่ะไม้เนี่ย อบเชย นะครับ เดี๋ยวตุ๋น ทิ้งไว้สัก ชั่วโมงหนึ่ง นะแต่ว่าครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาดู นะน้ำสีสวยๆก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน นี่นะครับซีอิ๊วดำหวาน เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักพักหนึ่งไฟแรงเลยนะครับ ปิดฝาช่วยหน่อย น้ำล้นละเดือดแล้วครับแล้วก็เบาไฟเลยครับ ทิ้งไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงกลับมาดู เนี่ย กลิ่นสมุนไพรขึ้นมาเลย ปิดฝาไว้ไฟเบาๆ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเตรียมผักกันก่อน ผ่านไปครึ่งชั่วโมง มาดูตุ๋นไก่กันหน่อย เนี่ยไฟเบาๆ กลิ่นหอมสมุนไพรเครื่องเทศ น่าจะสุกแล้วนะครับแต่ว่าจะเปื่อยไหมก็ต้องลองดูนิดนึง ยังไม่เปื่อยนะครับแต่ว่าข้างในคงจะสุกหมดแล้วล่ะ โอเคครับตุ๋นอีกครึ่งชั่วโมง และจากนั้นก็เดี๋ยวมา ดูกันต่อว่าจะทำอะไรครับ ตุ๋นไก่ไป1 ชั่วโมงแล้ว ตักออกเลยตักไก่ออกก่อน เดี๋ยวกรองเอาเฉพาะน้ำ เอาเครื่องมันออกก่อน อันนี้ก็ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เอาหมูเก่าๆที่ขยักเขาไว้นิดๆหน่อยๆ เอามาเจียวเป็นแคบซะเลย จะหอมอร่อยครับ เส้นเล็กน้ำไก่ตุ๋น หนึ่งที่ครับ ผักชีหน่อย ต้นหอมหน่อย ผักชีฝรั่งนี่ใส่เยอะๆได้ น้ำมันกระเทียมเจียว พริกป่นเผ็ดๆ น้ำตาลทรายสักช้อนกว่าๆนิดนึง น้ำปลา ใส่ตั้งฉ่ายนิดนึง เปรี้ยวใช้มะนาว รอแป๊บรอแป๊บ เส้นเล็กได้ยังเส้นเล็กได้ยัง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ตักน้ำใส่เลย นี่น้ำต้มไก่ หอมเครื่องเทศ โอเคเส้น ผักกาดขาวนิดนึง ถั่วงอกหน่อยนึง ลูกชิ้น พิเศษ ไก่ หนึ่งขาหนึ่งน่อง พิเศษอีกหน่อย ไข่นกกระทาต้ม ขอ3 ลูกพอ ลูกนี้ลูกนี้ นี่ขาดไม่ได้ แคบหมูกรอบๆเกี๊ยวทอดกรอบๆโอเคเสิร์ฟได้ครับ